มื้อนี้นั้นมีคนถามว่าผมนะอาชีพหยัง ผมก็ตอบเลยว่าเลาะอยู่เลาะกิน มื้อนี้มาเลาะกินเฮือนไอ้ฤทธิ์นี่ ลาว 73 อ๋อ นี่จั่งว่าไข่ลวกเด้อ เห็นบ่ นี่ บางคนลวกไข่ออกมานี่ ไข่ขาวสุกเด้อ อันนั้นมันสิเป็นยางมะตูมแล้ว ไข่ลวกนี่จะต้องเป็นทูเฟสอย่างนี้แหละครับ เฟสหมายถึงพาสตี้หั่นนะ โอ้ย อธิบายยากเลยเว้ย นี่นี่นี่ พอดีเลยหั่นน่ะ เอามาใกล้ๆ ดูนี่ ลวกหั่นนะ หั่นนะ หั่นนะ โอ้ย อ้วยั่วลงหั่นนะ และมันจะไม่ติดข้างใน ถ้าติดข้างในนี่แปลว่ายังมือบ่ถึง การเฮ็ดไข่ลวกมันบ่แม่นของง่ายปานใดเด้พี่น้องเอ้ย การลวกไข่ ถ้าลวกไม่ถึงก็เป็นยางมะตูม และหมอบอกให้ใส่พริกไทยหลายๆ นี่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  ที่จริงนี่คราวหน้านี่ อย่าให้เห็นเด้อ พริกไทยนี่เด้อ เอาของแท้เด้อ
ต้องตำเอาอะ
เอาให้ตำเอาเด้อ <laughs> เห็นบ่ ร้านอาหาร
มันของขี้คร้าน
พี่น้องอยู่อันร้านไข่ลวกร้านหยังอะ เขาเจ้าเอามาจากเวียดนาม ผู้พริกไทยแท้นะ นี่นี่นี่ ใส่ลงไป ทำไมต้องกินร้อนๆ ไข่นะ มันคาว แล้วเขาก็กวน พริกไทยเนี่ย ถ้าเจ้ากินตอนนี้นี่ เข้าหูดังแล้วไอเลยละฮะ จังละไข่ออกมาทางหูดัง <laughs> นี่นี่ แล้วก็ความเค็มของมันเนี่ย อันน่ะ อันนี้แหละเรียกว่าไข่ลวก แล้วการกินไข่ลวกนะ เจ้าอย่าพิลี้พิไลนะ มันคาวในปากเลย
ยกกึบ
เออ เราต้องใส่แบบนี้ และระหว่างนั้นต้องเตรียมไว้ก่อนเลยนี่ กาแฟกับน้ำชา ชาญี่ปุ่นนะครับ ชาเขียวญี่ปุ่นนะครับ นี่ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 อาหารเป็นยา กินแล้วหายโรคหายภัย อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ หายเดี๋ยวนี้ สาธุ หรือหลุด รอบสอง
บ่ต้องย่ำๆ
มาใกล้ๆ มาใกล้
บ่ต้องย่ำ
บ่ต้องย่ำ ท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็น้ำชามาก่อน ล้างปากล้างคอ <laughs> โอ้ย คนด่าแล้วเนาะ บ่ได้ห้ามได้ว่าเฮ็ดทุกที่แล้ว เนี่ย เสร็จแล้วหนึ่งรายการ บัดนี้ ส่วนกาแฟนี่ ฝีมือฤทธิ์ไหน เม็ดกาแฟ ดูออกได้
กาแฟ
ฮะ พี่น้อง หมูปิ้งยายนาง ซอย 12 ข้างเฮือนลุงฤทธิ์นี่แหละ เราขายอยู่หน้าสนามกีฬา แต่ข้าวนี่ผู้ใดว่าบ่ให้กินข้าวนะ บ่แม่นเด้อ ให้กินแต่น้อยเด้อ แล้วก็ผงชูรสก็อย่าใส่หลายๆ เด้อ ยายนางเด้อ
เอาบาดนี้